สวัสดีทุกคน โอ้ย ยังไม่มีใครเข้าเลย โอเค วันนี้ ไอ เสียงกล้องมาก เสียงกล้องมาก จะมา โกนหนวดนะครับ พี่หลินสวัสดีครับ หน้าสดมากเลยทุกคน ผมเพิ่งไปฟิตเนสมา เดี๋ยวเราจะโกนหนวดกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนวดเยอะแล้วนะครับผม หนวดขึ้นเยอะแล้ว หนวดขึ้นเยอะเราก็ต้องโกนเลย ถ้าไม่โกนก็จะไหนบ้าง ถ้าไม่โกนหนวด ไม่โกนหนวดก็ไม่เป็นไร ผมจะโกน ผมจะโกนหนวดอะ คือง่ายๆผมเหงา ผมเลยมาไลฟ์ เสร็จ แล้วก็เสร็จ ฉ่ำฉลำฉ่ำฉ่ำเลยอ่ะ เดี๋ยวนึงเดี๋ยวออกไปคุยด้วย เดี๋ยวคือออกไปคุยกับทุกคนด้วยไง เดี๋ยวคือจะโกนหนวดก่อน ซึ่งโกนเสร็จแล้ว เดี๋ยวมา ผมยาวมากเลยตอนนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวไปข้างนอกมึงแป๊บ ไป เราไปข้างนอกกันเถอะ ผมออกมาแล้ว วายแล้วฉันจะไลฟ์ตรงไหนแล้วเนี่ย ห้องรกมาก วาย ลืมแป๊บนึงนะ ลืมว่าห้องรกมาก ทำไม แป๊บเดียวเท่านั้นไม่เกินใจไม่เกินใจ ไม่รอนาน เฮ้ย โอเค โอ้ยลืมไฟในห้องน้ำอีกโอ้ย ชีวิตวุ่นวาย มาละ อุ้ย ขาฉันไปแล้วดิประเด็นน่ะ โอ้โห ฟิลเตอร์อะไรเนี่ยฉันเปลี่ยนกัน กล้องสดเลยไหมไม่เอาเจน น้องชาย กล้องสดก็ได้เอาดิ จริงๆก็ยังโกนไม่เก่งขนาดนั้นหรอกแต่แบบไม่เป็นไรเอาแบบคร่าวๆพอ ไม่ได้แบบอยากจะ โกนอะไรมากมายขนาดนั้น สวัสดีครับทุกคน เหนื่อยมากไปฟิตเนสมาเมื่อกี้แล้วก็ เขาเรียกว่าไงอะ ไปฟิตเนสมา เหนื่อยครับเหนื่อยมาก Oh my god what is that filter คนเขารู้หมดโอ้เฮีย คนเขารู้หมดว่าเราซ่อนฟิลเตอร์อะไรไว้ มีสิวด้วยตรงนี้ เป็นวันที่ดีหรือเปล่าทุกคน ผมไม่ดีเพราะผมเหนื่อยมาก ผมเหนื่อยแบบ เหนื่อยสุดๆ พี่แววสวัสดีครับ Just finished DFF โอ้ เดี๋ยว เนี่ยเสร็จเนี่ยผมไปอาบน้ำแล้วก็นอนเลย เพราะว่า ช่วงนี้นอนเร็วมาก พยายามปรับเวลานอนแล้วก็ช่วงนี้เพิ่งกลับมาฟิตร่างกายนะครับเนี่ยก็ต้องกินวิตามินก่อนนอนด้วยนะครับผม เพราะเป็นสิ่ง ไม่ค่อยกินไม่มีน้ำตรงนี้ ไม่มีน้ำเปล่านี่เลย ผมกำลังกลับมาฟิตอยู่ใจเย็นนะ ขอเวลาก่อน เพราะว่า ไม่ไหวแล้วนะครับ รู้สึกว่าพอออกกำลังกายไม่มีแรงเลยแล้วไม่ชอบไงเป็นคนชอบออกกำลังกายนะแต่แบบเหมือนพอหยุดไปอะแล้วกลับมาออกอะ มันไม่มีแรงอะ ไม่ชอบอยากเล่นบอลอะไรเงี้ยเมื่อวานก็ไปซ้อมบอลมากลับไปซ้อมบอล กลับไปซ้อมแบบจริงๆจังๆเลยนะแบบไปเตะในสนามหญ้าจริงๆอะ ไปให้โค้ช train อะไรเงี้ยกับเพื่อนไปกับเพื่อนอะไรเงี้ย สนุกดีครับ เหมือนกลับไปเป็นนักบอล ก็สนุกดี ไฟมันเปลี่ยนทรงเลยว่ะ My God so สว่างอ่ะแป๊บนึงนะ เบาๆเบาๆไม่ต้องสว่างมากลืมเมื่อกี้อยู่ในห้องน้ำไงมันแบบ มันต้องมันเปิดร้อยอ่ะลืม มันแดงมากอะ <coughs> เสียง มีเสลดนิดนึง มันแดงมากคือเตียงผ้าห่มผมใช่ไหมคือตอนแรกเนี่ยผมแบบของมันรกมากแล้วผมแบบคือผมเพิ่งกลับมาห้องผมไป ข้างไปถึงไปนอนบ้านเพื่อนมาแล้วก็เพิ่งกลับมาห้องใช่ป่ะ แล้วแบบก็เพิ่งเอาของมาวางวันนี้แล้วแบบก็หลับไปหลับเสร็จตื่นมาออกกำลังกายแล้วก็เนี่ยมาไลฟ์เลยแล้วก็ลืมว่าของเต็มโซฟาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ เอาผ้ามาคลุมก่อน อันนี้กระเป๋าคอมไม่มีอะไร หน้าหนูก็แดงน่าจะเป็นฟิลเตอร์นะครับ น่าจะเป็นเพราะฟิลเตอร์แต่ไม่เป็นไร เป็นไรไหมอะ หิวไหมเมื่อกี้ ไม่ค่อยหิวครับเมื่อกี้กินโปรตีนไปละกินโปรตีนกับแซนด์วิชไปแล้วเดี๋ยวก่อนนอนกินโยเกิร์ต นี่ ก่อนนอนกินโยเกิร์ตไงมันแบบมันต้องฟิตอะช่วงนี้มันต้องแบบ ไม่มี กำลังสร้างนะครับฟิตรอก่อน ไม่มีฟิลเตอร์อื่นเลยเหรอ ข้าวเย็นกินเมื่อกี้กินเป็นแซนด์วิชครับไม่ได้กินข้าวแบบเป็นข้าวไม่ได้กิน กินแซนด์วิชกับโปรตีนครับ อกไก่ปั่นเปล่า ไม่ไหว เจนนะวัยรุ่น แค่นี้ก่อนไม่ไหวแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อย ยืมฟิลเตอร์พี่เจ <coughs> ลูกสาวไปไหนลูกสาวอยู่ กับคุณยายครับก็คือแม่ผมเอง ผม ฝากคุณยายเลี้ยงสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับใช่เพราะว่า ยุ่งๆครับช่วงนี้ วันนี้วันเกิดอวยพรหน่อยมีความสุขมากนะครับผม โตขึ้นอีกปีแก่ขึ้นอีกปีนะครับภาระเพิ่มขึ้น สู้ๆครับ <laughs> ดีใจด้วยครับมีความสุขมากนะครับ ผมยังไม่ได้ฟิตขนาดนั้นเลยผมพูดจริง ผมแบบ ไม่มีแรงอะบางทีอะเพิ่งกลับมาแบบจริงๆจังแบบ 4-5 วันเนี่ยแล้วแบบ โอ้ ไม่ได้เลย มันแบบมันไม่ได้เลยทุกคนผมรู้ตัวเองแล้วว่าผมไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมเลยแบบ เลยต้องฟิตกลับมาฟิต แค่นั้นแหละแค่กลับมาฟิตเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ก็แค่อยากฟิตอะทุกคนอยากไปเตะบอลแบบไม่เหนื่อยอะไม่ถึงแบบไม่ได้เหนื่อยแบบตะคริวขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วก็ Hello Mark Mark นี่คือเพื่อนผมเองนะครับ เจอกับน้องๆพี่ๆวง DICE เป็นยังไงบ้างครับ ดีครับทุกคนน่ารักมากนะครับ ทุกคนน่ารักมากแล้วก็ เป็นกันเองสุดๆนะครับน่ารักจริงๆ <laughs> Nice กันมากเลยผมแบบ รู้สึกว่าคือเหมือนเป็นครั้งแรกที่ทำงานกับ ค่ายอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันถึงค่ายอื่นนั่นแหละครับใช่แล้วแบบ รู้สึกน่ารักกันมากแล้วแบบทุกคน แบบ support กันอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามันดีครับดีมากๆเลยน่ารักกันจริงๆ เพราะว่าผมก็เป็นแฟนคลับ พี่ยงอยู่แล้ว <laughs> แฟนคลับวง BUS วง DICE อยู่แล้วนะครับเป็นแฟนคลับรายการ789ด้วยเพราะว่าได้มีโอกาสไปดูรอบ final อะไรเงี้ยแล้วแบบทุกคนก็ตัวจริงหล่อมาก พูดจริงๆว่าทุกคนตัวจริงคือดูดีกันหมดเลยอะไรเงี้ย ดูดีกันมากๆบางคนที่ผมรู้จักอยู่แล้ว แบบอเล็กเจอะไรเงี้ยก็ พอมาเจออีกทีแบบไม่ได้เจอนานมากๆอะไรเงี้ยแบบโอ้โห หล่อขึ้นเยอะหล่อขึ้นกันเยอะมากอะไรเงี้ยดูดีกันมากจริงๆ คิดถึงจิว <laughs> คิดถึงจิวเหมือนกันครับ ผมไม่ได้เจอจิวแบบประมาณ4 วันละ ประมาณ4-5 วันละ คิดถึงจิวเหมือนกันครับ แต่วันงานจิวเก่งมากขายของเก่งสุด <laughs> ไฟแมนใครในไดส์ครับมีหลายคนผมมีหลายคน อ้าวจิวไปไหนผมฝากจิวไว้กับยายครับ หมายถึงยายจิวก็คือแม่ผม ใช่แล้วก็ ก็อะไรไม่รู้ ทุกคนผมเพิ่งออกกำลังกายเสร็จผมเหนื่อย <laughs> ผมเบลอร์ขอโทษครับ เจอวงได้ตื่นเต้นไหมตอนแรกไม่ครับไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นเพราะว่า ก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรกันครับแต่ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับ คนอื่นๆครับเป็นครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ย มาไม่รู้เนี่ยต้องอาบน้ำ อาบน้ำ ยืดเส้นยืดสายออกหลังออกอย่างเรียบร้อย ผมยืด10 กว่านาที ไม่จริง5 ทีอะ2-3 ท่ากลับละ เสื้อมันก็เนาะ How you am good ต้องพ่อหนุ่มคนนี้ Fuaiz Thanawat อะไรอะ ชื่อจิ๋วจิ๋วของจริงอะ ตัวจริงจิ๋วไม่จิ๋วนะครับผมจิ๋วเหรอ ตัวจะหนาแล้วฮะ ผมเหรอ ใช่ช่วงนี้ก็ กำลังสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะครับแต่ก็ น้ำหนักไม่ขึ้นแต่ กล้ามเนื้อน่าจะขึ้นอยู่นิดนึงเพราะว่า คุมไม่ได้คุมหรอกช่วงนี้กลับมาออกหนักแล้วไง ก่อนหน้านี้แบบเอาลีนอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ออกก็คุมอาหารเอาแล้วแบบ ไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่แต่พอมาออกกำลังกายอีกรอบ รู้สึกแบบว้าวว้าวสดชื่น ผมสดชื่นอะไรเงี้ยแบบ สนุก happy ออกกำลังกายอะแต่เหนื่อยนะครับ เล่น weight ยกน้ำหนักเหนื่อยนะพูดจริงๆเหมือนจะบ่นนะใช่ผมบ่น เพราะเหนื่อย อยากให้ เป็นไงกันบ้างอะผมไม่ได้ถามไม่ได้รีเช็คกับทุกคนเลยว่าวันงานเป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหม <laughs> นี่ได้แผลมาจากไหนไม่รู้แล้วครับน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากเมื่อวานที่ไปเตะบอลแล้วแบบไถลหญ้านะครับช้ำเลย นี่นะครับผมนี่ ก็เพิ่งเห็นวันนี้ด้วยเพิ่งเห็นวันนี้ ว่าเป็นแผลนะครับ หนูจิ๋ว is so cute. Oh, thanks. สนุกเจอจิ๋วครั้งแรกเลย อยากให้ทุกคนเจอจิ๋วบ่อยๆนะครับ อยากให้จิ๋วไม่ตื่นคนอ่ะมันไม่ตื่นคนหรอก <laughs> มันก็นิ่งน่ารักนะครับ จิ๋วก็น่ารักนะครับ ผมพูดอะไรเกี่ยวกับซีรีส์ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องถามผม ผมพูดไม่ได้นะครับ แล้วผมจะไม่พูดด้วย เกี่ยวกับ 4 minutes นะครับ ผมพูดไม่ได้ ไม่ต้องพูด ไม่ต้องถาม ถามผมก็ไม่ตอบ ถามได้ครับผมไม่ตอบ โอเค I didn't see you in that day, but I hope I will get to see her one day. Okay. อวยพรให้พี่ได้ไปงานไลฟ์น้ำสลัดด้วยค่ะ ขอให้คนที่อยากไปนะครับ ได้ไปเจอกันครับ ได้เป็นศิษย์โชคดีผู้โชคดีนะครับผม จิ๋วสนิทมิเนอร์ยัง ไม่หรอกครับ มัน <laughs> จิ๋วไม่สนิทกับใครหรอกครับ กับผมยังไม่สนิทเลย จะไปสนิทกับมิวเนอร์ เป็นพ่อมันแท้ๆ เป็นพ่อจิ๋วแท้ๆยังไม่สนิทเลย ร่างพี่วัดกำลังจะมา แต่รอก่อน ขอเวลาสัก2 เดือน 2 เดือนได้ไหม ขอ2 เดือนได้ไหม ขอแค่นั้นเลย2 เดือน ทุกคนผมต้องไปละ เพราะว่านี่จะ3 ทุ่มละ เดี๋ยวผมไปอาบน้ำผมเริ่มง่วงมาก ผมง่วงมากๆผมพูดจริง ออกกำลังกายแล้วแบบมันกลับห้องมาแล้วมันแบบโดนแอร์โดนอะไรมันง่วงมาก ผมง่วงมากแล้วผมก็จะไปแล้ว เจอกันครับทุกคน Which role wait, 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 wait. Which role has been the most challenging for you to play? ต้นกล้าเจอกันครับ <laughs> พอละพูดแค่นี้ บ๊ายบาย